ชื่อก็ชื่อพระอรหันต์ ที่วัดเนาะ โม่เขาเลิกแล้วขึ้นลังเสียแล้วเนาะ ก็ย่านคนของจักหลายก็แค่ พอบุ้งที่เสียของเป็นหมูนี่เขาว่า ภาษาไทยเขาเป็นหยังผักชีโรยหน้า ผักชีโรยหน้า ภาษานักบาลี น้ำนิ่งไหลลึกกว่าท่าน ความหมาย เดียวกันแต่ว่าคนละตัว ถ้าน้ำนิ่งไหลลึกฝ่ายกุศลเพิ่นบ่ว่าน้ำนิ่งไหลลึก เพิ่นว่าคมในฝัก คนละศัพท์เลย บวกกับลบ ภาษา ให้เกียรติกัน น้ำผึ้งอาบมีกลว่าได้ แต่ภาษานักปราชญ์น้ำนิ่งไหลลึก ติ่มติ่ม คือที่ผมไม่ยัง กิริยาการเยืองย่างการเคลื่อนตัวการรอการจา คือบัณฑิตเบิด กิริยาอ่อนช้อยสวยงาม แต่ภาคปฏิบัติกฎหมาย11จะผ่านสภาฉันนะแม่นบอก
ครับ
นิ่มๆติ๋มๆรวมบัญชี เอาให้4 ล้านคน7 ล้านคนไปของ60 ล้าน ถามว่าคน60 ล้านคนรู้ไหมรวมบัญชีคืออะไร ไม่รู้ คงเป็นกลไกเลยปกครองอย่าง รวมบัญชีใครรวมมาก่อน เติ้ง สดัม ตะฟี เกาหลี ลาวพม่าเขมร เป็นรัฐบาลเผด็จการ แล้วรวมได้อะไรขึ้นมา เสบียงของ เจ้าจอม อยู่กับบัญชีนะรายการที่5ทำไมแน่ฮะ ถ้าลงบัญชีเกิดอะไรขึ้น เผด็จการในคงคลัง ตัวอย่างดูก็แล้วกันลาวเขมรพม่าไทย ลิเบีย อิรัก ก็เนี่ย จีน บัญชีเดียวแต่ก่อนก็มีหลายบัญชีมาพอรวมบัญชีเสร็จเป็นอะไรต่อไป ประธานาธิบดีนะ ชาติศาสนาอยู่ที่ไหน ตกเหวไปเลย เรากุมหน้าเงินได้สบาย ในโครงการ ตัวอย่างอยู่ที่ไหน ที่ไม่มีบัญชีให้รวมและไม่มีบัญชีแยกเหมือนเรา กาตาฟีสลัมใช่หมดเลย เสบียงของเจ้าจอมคือบัญชีตัวนั้นเนี่ย ถ้าบัญชีตัวนั้นไม่มี บริษัทบริวาร ผู้รักษาความปลอดภัยหรือผู้ อารักขา ก็ ไปได้เสบียงเงินเดือนเสบียง กับผู้ที่รวมบัญชี ถามว่าถ้าไม่มีเสบียงจ่ายเราจะมีลูกน้องไหม แต่กำลัง เสบียงของ ประมุขของชาติเนี่ยนะ บัญชีที่ น้ำผึ้งอามิกลนี่จะรวม ทั้งน้ำผึ้งอามิกล ทั้งประชานิยม ทุนสามัญเจ้าของทุนสามัญ เจตนาจะรวมบัญชีเหมือนกัน ไม่ต้องยึดอำนาจ แค่รวมบัญชีมันก็อยู่ที่เราหมดแล้วอะไร เอาให้ ไป60 กว่าล้าน รู้ไหมว่ารวมบัญชีแล้วจะเกิดผลอะไรขึ้นกับชาติศาสนา และ นี่หรอ ไม่ต้องพูดถึง ดูตัวอย่างศาสนาเป็นยังไง ที่ไม่มีบัญชีตัวนี้แยก ต้นตำรับเขามายึดอำนาจ อยู่ที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแคว้นรุ่งเรืองที่สุดตอนพระเจ้าชงพระชนอยู่ พอเขามาตีเอาหลังจากพระเจ้าทิ้ง ก็ไปรุ่งเรืองอยู่ที่ทิเบต เมื่อบัญชีตัวนี้มีมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าดูแล อาจจะ แต่งกายก็แฝงลงลายไปก็ไป ละมะละมะนะ แต่ก่อนไม่ใช่กรรมฐานล้วนๆเลยก็เปลี่ยนอยู่จีนก็เปลี่ยน เปลี่ยนจาก เอกตคาพระเจ้าที่ไปตั้งวัด เหมือนกับหลวงปู่มั่นหลวงปู่แหวนเสียใส่หลวงปู่ขาวเสียใส่เนี่ย ปัจจุบันนี้เป็นเส้าหลินกับบูริม สถานที่อย่างนั้นคือพระอรหันต์ไปเสีย ลูกศิษย์พระเจ้าเลยไปตั้งวัด เดี๋ยวนี้กลายเป็น บูริมกับเส้าหลิน ที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน เป็นพาณิชย์ ผู้บริหารไม่ใช่พระเจ้าพระสงฆ์ เป็นแบบเดียวกันกับบ้านเชียง บ้านเชียงมันเป็นวัด ไหแตกนี่นะไหแตก ไล่ผ้าออก ยึดเอาที่ตรงนั้นขุดไหแตกขึ้นมาโชว์ แล้วคนไปดูไหแตกเอารายได้เข้า บริหาร ส่วนตำบล ส่วนบริเวณ ไล่พระออก สถานที่ตรัสรู้ประสูติปรินิพพาน เป็นสังเวณียสถานอะไรเนี่ย แต่มันเป็นภาษาบาลี เป็นวัดอันรุ่งเรือง ดูแล700 ปียังเป็นวัดปกติ พอหลังจากนั้นเขามายึดเอากลายเป็นมาตีเอา มาลบเอา กลายเป็นบ้านเชียง บริหารการเงินเขามาบริจาคแบบบ้านเชียงทั้งหมดเลย ให้แจกบ้านเราอะ ถ้ามีผ้าอยู่ จะไปได้อย่างนั้น เช่นหนังสือเป็นต้น เขาเรียกพุทธพาณิชย์ อันนี้โยมถ้าพาณิชย์ยึดวัด เก็บเงินเข้ากระเป๋าเลย บริหารไม่เกี่ยวกับวัดอย่างวัดบ้านเชียงเป็นวัดนะ เราเลยดูบ้านเชียงเลยมองเห็นไปมองที่ตรัสรู้ประสูตินิพพาน ลักษณะเดียวกัน ไล่พระออกไม่ต้องอยู่ ให้ใครว่ามาบริหารกันเอง ที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนี่นะ วัดที่รุ่งเรืองนะ เป็น สังเวชนียสถาน ที่ทำงานของพระองค์ตอนมีชีวิตอยู่ ทำงานทั้งประสูติตรัสรู้ปรินิพพานมันเป็นวัดใหญ่ เส้าหลินนี่เป็น กับบุริมนี่ สถานที่ดินที่ปลูกสร้าง อะไร เป็นพระอริยะสาวกลูกศิษย์พระเจ้าไปตั้งวัดก็เป็นวัดกรรมฐานแล้วนี่แหละ อนางอ วัดหลวงปู่แหวนก็จะเป็นเหมือนบ้านเชียงแล้วหลวงปู่ขาวเพราะว่ามันมีเหตุมาแล้ว เท่านั้นปีเท่านี้ปีแล้วมัน เสื่อมไปมันที่ประสูติปรินิพพานเนี่ย มันเป็นโยมทพานิชแต่ก่อนเป็นพุทธพานิช โยมก็เลยไปยึดเอาไล่พระออกที่ตรัสรู้ประสูติปรินิพพาน ดูบ้านเชียงจะเห็นหมดเลย ลักษณะเดียวกัน บ้านเชียงไปเจอไหเก่าไหนั่น ที่ขุดเจอ สถานดินบริเวณนั้นเป็นวัด ไล่พระออกก็ทำพิพิธภัณฑ์ เป็นมรดกโลกไหแตกนะไหแตก ถามว่าเราได้อะไรขึ้นมา เป็นประโยชน์โลกหาเงินเข้ากระเป๋า ให้ชาวโลกรู้ว่า บ้านเรามีไหแตก ให้เขามาดูของเก่าคือไหแตกโอ้ยไหแตกหาที่ไหนก็มี ในธรรมถ้าไป บูรณะค้นขึ้นมาจะเป็นไดโนเสาร์ก็ดี มันเข้าข่ายไหม พระพุทธเจ้าไม่ให้เก็บของที่ล่วงแล้วมาปาใส่ พอค้นหา ไปขุดเอากระดูกไดโนเสาร์มาดูเป็นยังไงไม่ยังไง เมื่อรู้แล้วคุณจะทำอะไร ทุนลงไปเท่าไหร่มันเลยป่วยการ พวกนี้อาจินไตย มันก็ถามว่าวิญญาณก่อนจะมาเข้าร่างสัตว์ เราต้องไปดับวิญญาณไม่มีวิญญาณ เพราะเราเป็นวิญญาณไม่มีร่างเราต้องดูแลปัจจุบันพระเจ้าบอกดูแลเราต้องไปตามว่าวิญญาณเรามาจากไหน ก็เหมือนกันเราไปตามไอ้ กระดูกไดโนเสาร์ขึ้นมาดู ไม่เกิดประโยชน์ทั้งปัจจุบันและอนาคต เสีย ทรัพย์ที่เอาขึ้นมาแล้วมาทำ อันนี้เข้าข่ายไหมพระเจ้าห้าม ไม่จับสิ่งที่ล่วงแล้วมาปาใส่ เช่นเอาไหแตกขึ้นมาโชว์ เรียกคนมาดู เอาเงินการท่องเที่ยวนะ อันนี้คือตัวอย่าง ถ้าเอาทำไปจับ พระเจ้าว่าไงตัวนี้ ห้ามไม่เอาของที่ล่วงแล้วมาปาใส่ เอ้า หมอก็ซัดขึ้นมาแล้วเรื่องประวัติพระโส พระแผ่นดินสุข ถ้ามันอ๋อนี่มันเป็นปัจจุบันธรรม ถ้าคุณฝ่าฝืนคนลบหลู่ดูหมิ่นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เหมือนกับพระเทระเป็นหนึ่งก็สุขมันเป็นปัจจุบันธรรม คำสอนพระเจ้าเป็นปัจจุบันธรรม ศีลห้าก็เป็นปัจจุบันธรรมไอ้หัวหมอก็ซัดขึ้นสุราเมยะ คุณโยม โยมก็ซัดเข้ามาสอกกลับ ผมว่าลีมาเป็นระยะนี่ ไม่น่าจะผิด มีระยะนี่ผิดว่า แต่ลินมาเป็นระยะไม่ผิดเขาเรียกศอกกลับ ตีศอกกลับ เทวทัตก็สอกกลับ ไม่อนุญาตชวนพระนี้เลยนะสอกกลับ สอกกลับแทนที่ถูกพระพุทธเจ้าไม่ถูก ไปถูกแผ่นดินเปิดลงไปเลยนั่น สอกกลับสอกกลับนี่กับพระอรหันต์กับพระพุทธเจ้ามีโทษ ฝ่าฝืนปฏิเสธเขาเรียกสอกกลับ พวกที่ตายไปเป็นเปรต13จำพวก หนึ่งจำพวกนั้นคัดออกพวกนี้ฟังเหตุฟังผล12จำพวกก็ไม่ฟังเหตุฟังผล บอกซ้ายไปขวาบอกขวาไปซ้ายบอกอันนี้บอกว่าผิดมันบอกว่าถูก เปรต12จำพวกนะ ทั้งหมด13หลวงตาพูดประจำ ถ้าเป็นมนุษย์อยู่ถ้ามีนิสัยเหมือน12จำพวกนั้นคุณก็ตายไปเป็นเปรต12จำพวกนั้น เหตุปัจจัยมันออกจากตัวนี้ ตอนเป็นมนุษย์นี่ ลั่นตะนังไม่ฟังความ ไม่ฟังแล้วยังไม่แล้วชวนพระสงฆ์มี500เขาเรียกสอกกลับตีสอกกลับพระเจ้าไม่อนุญาต5ประการ พอ5ประการ ไม่อนุญาตไม่เป็นไร ใครเห็นพระเจ้าดีอยู่กับพระเจ้าใครเห็นเราดีไปกับเรา เราไม่ทำตามพระเจ้าเราจะทำของเราไม่อนุญาตเราก็จะทำพอ5ประการ เทวทัต สอกกลับใส่พระเจ้าเข้าไปปฏิเสธเขาเรียกสอกกลับ ไม่เอาด้วย แทนที่จะไปเป็นเปรตที่สองกับพวกกลับไปเป็นโยเวกี คำสอนพระเจ้าข้อห้ามข้ออนุญาตมันจะเป็นปัจจุบันธรรม ภาษาบาลีเขาเรียกสวากขาตธรรม เอาสวากขาตธรรมแต่ว่าชอบแล้ว ปัจจุบันธรรมอะไร มันมีภาษาบาลีอยู่ปัจจุบันนะ คือการสร้างเหตุเป็นปัจจุบัน ไม่ใช่อดีตไม่ใช่อนาคต สร้างเหตุให้ไปสวรรค์นิพพานสร้างเหตุให้ไปนรกมหาเวจี ก็สร้างในปัจจุบันนี้ท่านเลยห้ามปัจจุบันคำสั่งสอนพระเจ้าเป็นปัจจุบันไม่ใช่อดีตไม่ใช่อนาคต แต่ตอนนั้นยกตัวอย่างในอดีตเฉย คนนี้แผ่นดินสูบพ่อนี้นะ ไม่ใช่ว่า แผ่นดินสูบเทวทัตตรงนั้น เราศึกษาพฤติกรรมเราจะไปทำเลียนแบบ พวกอกุศล พระเจ้าสอนอย่างนี้พระเจ้าไม่ได้สอนให้ไปขุดกระดูกพระเทวทัตขึ้นมาดูเหมือนอะไรไดโนเสาร์ กระดูกไม่ใช่กรรม มันเป็นวัตถุธาตุที่เขาทิ้งไว้วิญญาณเข้าไปนรกแล้ว นี่เราไปควักกระดูกไดโนเสาร์มาทุนเท่าไหร่ ค่าแรงเท่าไหร่ แล้วจะกินอะไรไหมก็เหมือนทำสนามฟุตบอลทำสนามกอล์ฟแต่ไปกินข้าวอยู่จาน แกง หัวหอมแดง แต่หอมแดงไม่มีน้ำรด แกงก็ไม่มีน้ำรดพวกทำสวน แต่เงินรด น้ำที่สูบขึ้นมาไปรดสนามหญ้า น้ำก็มี ทำสิ่งที่มีเป็นประโยชน์ นี่ถ้าจะสรุปคำสอนพระเจ้ามันเป็นปัจจุบันธรรมศีลห้าทุกข้อคุณคำไม่ขาดตรงนี้คุณก็มรรค อเวจีนรกนรกก็เดี๋ยวนี้ถ้าคุณเจริญมรรคมีองค์แปดทางกุศลมันเป็นศีลภาวนาคุณก็มรรคสวรรค์ไว้ ปัจจุบันนี้ในขณะนี้ เขาเรียกปัจจุบันธรรม นี่สวากขาโตปัสสะ สันทิติโก ไกโกเอปัจปัจจตังเวทิโปเนี่ยมันเป็นสาระธรรมมันเป็นปัจจุบันธรรม มันไม่ใช่อดีตคำสอนพระเจ้าไม่ใช่อดีต อดีตคืออะไร เช่นไปเจอไหแตกที่อยู่ที่วัดไร่พาดีแล้วขุดขึ้นมาโชว์ บัญเชียง ถามว่าขุดใช้เงินไหม ขุดกี่วัน ข้าวไม่กินค่าแรงเท่าไหร่ ตั้งกระทรวง เมื่อทำมาได้ประโยชน์อะไรมีแต่เสีย ลงทุนไป500 ล้านได้คืนมา1 ล้าน เขามาชมเขามาหยอดตู้20 บาท พระเจ้าไม่เก็บของที่ล่วงแล้วมาปราศัย ให้ศึกษาไว้เฉยๆ ไม่ใช่นั่งภาวนานี่จะมาเห็นแต่ขนผมเล็บฟันหนังไม่ใช่ มันดูพฤติกรรมว่าใครเป็นอะไรชีใครทำป่วยการใครอะไรเนี่ย ไอ้ที่พระเจ้าว่าไม่เก็บของมาถ้าเก็บมาปราศัยเขาเรียกอจินไตย ไม่เกิดผลไม่ประโยชน์เสียอีกต่างหาก เสียไปเท่าไหร่ที่ก้อนหินแตกออกมา สร้างวิหารเจ็บ แล้วเสียไปเท่าไหร่น้ำที่พระเจ้า น้ำก็ กับคนที่ทำสวนไม่มีน้ำรถแตงเขาขาดตลาดจากกิโลละ10 บาทขึ้นกิโล100ก็พวกตีเขาไม่อยากไปซื้อกินน่ะ หอมแดงกิโล200ถ้าฝนตกถ้ามันมีน้ำรถมันก็กิโลละ10 บาท แล้วน้ำที่รถสนามหญ้าสนามกอล์ฟนั่นวันหนึ่งกิโลกว่าเม็ดถ้าไปรถสวนแตงพวกนี้มันแน่แน่ มันก็ไอ้พวกนั่งภาวนาถ้าจิตละเอียดมันจะเห็นมันจะสูงไปเหมือนสถานีอวกาศ ยิ่งสูงไปยิ่งไกลยิ่งเห็นดาวหลายดวง พวกจิตละเอียดยิ่งเห็นสาเหตุ สาเหตุแห่งเกิดการเกิดโทษและเกิดคุณจะเห็นพร้อมกัน สาเหตุพวกนี้ไปสวรรค์สาเหตุพวกนี้ไปนรกสาเหตุพวกนี้ไปนิพพานสาเหตุพวกนี้ไป มหาเวที นี่เห็นพร้อมๆกันทั้งบวกไปลบ เหมือนสถานีอวกาศ กล้องไม่รู้กี่ตัวส่องไปดูดาวนั่นส่องไปดูพระอาทิตย์ส่องไปดูโลกมนุษย์ เห็นหมดทุกดวงเลยถ้าอยู่ต่ำมันจะไม่เห็น อยู่ข้างเขานี่ข้างเขาต้องเห็นถ้าอยู่ยอมเขาเห็นหมดทุก ขึ้นอยู่กับความละเอียด มันข้อเปรียบเทียบใกล้ตัวเราก็เห็นบ้านเชียงเขาบริหารยังไง แต่แรกมันเป็นวัด ไปขุดอะไรในวัดเราไปเจอไหแตก ก็ไหแตกขึ้นมาเยอะก็ไล่ผ้าหนีก็ล้อมรั้ว อันนี้ก็เห็นคนเอามาคนทั่วโลกมากราบต้นโพ ก็ไล่ผ้าหนีไม่เป็นวัดก็มาเก็บเงินนะ เหมือนกันเป้เลย อันนี้ไม่ได้ขุดของเก่า ของเก่าพระดูแลไล่พระออกเรามาดูแลเอาเงินเข้าเราไม่ต้องเข้ากระเป๋าพระ ทั้งสี่จุดเลยแต่ประสูติตรัสรู้ และนิพพาน ปฐมเทศนา มันห้าจุดนะ กับปัจฉิม บัญชิม เทศนา พระอนุพุทธสุปทาพระเดชพระชก ห้าจุดมันห้าจุด ไม่ใช่มานั่งดูผมไม่ได้ฝรั่งเดียวมันไม่ใช่ มันเห็นเยอะกว่านั้น เห็นของที่ตลาดเอาแตงต่างหอมแดงนี่กิโลละ10 บาท พอมันแล้งมันมีน้ำรถผักขาดตลาดกิโลละ100ขึ้น180ไม่ใช่กรุงเทพอยู่โคราช น้ำไม่มีจะลด และสนามกอล์ฟเขามีรถวันหนึ่งกิโลเมตรหญ้าที่สนามกอล์ฟก็ไปกินไม่ได้ สนามกอล์ฟมีน้ำนะ แต่เกษตรกรไม่ได้ปลูกแล้วเวลาเราไปตลาดได้พวกไปตีกอล์ฟมาก็มากินแตงกิโลละ100เดี๋ยวนี้ ที่จานอ่ะ ถามว่าเราได้ประโยชน์อะไร จากกระดูกไดโนเสาร์ เราเสียไปเท่าไหร่ ค่าขุดค่า ไปกี่ล้านกลับให้คนมาชมว่าเรามีกระดูกไดโนเสาร์60 ล้านปี1,000 ล้านปี รายรับที่ได้จาก คนมาดู1 ล้านแต่เราสร้างไป3,000เป็นหมื่นล้านเอาดิ ป่วยการ แต่ข้อเปรียบเทียบสิ่งเหล่านี้พระเจ้าสอนไหมไม่ได้สอน เราได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา ว่าไปเจอกระดูกไดโนเสาร์เป็นทองไปขายได้เงินมันก็พอขุดอยู่นี่ นี่มาจ้างช่างไม่รู้กี่ล้านประกอบ ในธรรมว่าเก็บของที่ล่วงแล้วมาปราศัยไม่ควรอย่างยิ่ง ไปเจอไหแตกเนาะไปขุดขึ้นมาโชว์ <laughs> ให้คนมาดูค่าใช้จ่ายที่เราขุดขึ้นมาเนี่ยทั้งมาทำ วิหารใส่ กี่ล้าน หลังจากขึ้นมาโชว์แล้วคนมาดู ได้เงินตอนไหนอ๋อได้เงินตอนเขา ทำพาสปอร์ตวีซ่ามาดู อะไรหรือมาดูไหแตก กินอยู่ไหนกินข้าวอยู่จาน ของที่มีหน้ามีตา พุทธพาณิชย์ก็เป็นแบบหนึ่ง เหยื่อล่อแมงวันเขียวอีกแบบหนึ่ง ถ้าวัตถุหยาบ เอาขี้ไปไว้หน้าบ้านให้แมงวันเขียวมาตอม ที่นี่เจ้าพระที่นี่ จะเชื้อเชิญจิตที่เป็นแมงวันเขียวมาตอมวัดเรา เพื่อจะมาหยอดตู้บริจาค หัวส้อมเพชรไอ้ทำเราไม่พูดนะ หัวส้อมเพชรหัวส้วม ฝังเพชร <laughs> ทำวิหารขึ้นหลัง400 ล้านเอารถเก่ามาเก็บ นี่คือขี้บอกแมงวันเขียวมาตอม แมงวันเขียวที่พาเรียกเงินในกระเป๋ามีเขามาเห็นตู้บริจาคเขาจะหยอด แมงวันเขียวนี่เราพูดหมายถึงจิตเป็นแมงวันเขียว ทำศาลาใหญ่ซื้อที่สัก10,000 ไร่ไอ้1,000 ไร่เราไม่พูด10,000 ไร่เลยสร้างศาลาสูง5 กิโลเมตรแต่จริงๆมันไม่ถึงไอ้ที่เขามีเราไม่พูด10,000 กิโลเมตรเลย สร้างศาลาใหญ่ ผ่าศูนย์กลาง50 กิโล เขาก็จะมาชมศาลาใหญ่เรา เขามาเห็นตู้บริจาคเขาหยอดนี่เราจะเอาเงินตัวนี้นี่คือเจ้าวาด แสดงธรรมแผ่ลาภ ด้วยวัตถุ ด้วยวาจา ถ้าถวายกาตมา100 ล้าน1,000 ล้าน โยมนี่ขึ้นสวรรค์ชั้นนั้นนะ เมื่อโยมมาถวายแล้วเงินนะ อาตมาเยอะๆอยู่ตู้จากอาตมาก็ไปฝากกินดอกไปเล่นหุ้นเอาละ อันนี้หมายถึงศาลาที่สูงเป็นกิโลเมตรนะไอ้ที่ต่ำกว่านั้นเราไม่พูด เราดูโอ้ นักปราชญ์มีอะไรแปลกๆ แล้วก็ฟังทำแม่งทำแม่ง มันหมายถึงอะไรเนาะน้ำนิ่งไหลลื่น กิริยาภายนอกเหมือนผู้ทรงศีล การเดินการพูดนิ่มนวลสวยงาม สงบเสงี่ยม นโยบายรวมบัญชีไอ้ละ รู้ไหมว่ารวมบัญชีจะเกิดอะไรขึ้น กับชาติศาสนา ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว